ราคา859นะคันสีดำคันนี้ไม่แสนสี่ราคา839นะครับทั้งสองคันผมบอกเลยว่าสวยดูดันแน่นอนคันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนทะเบียนให้นะครับนะใครสนใจนะไปชมรายละเอียดดีเทลพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าละเอียดยิบตัดสินใจได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดี FC ครับวันนี้อยู่ผมในทอโต้นะครับบริจาคให้เลย2รุ่นใหญ่ สำหรับใครที่ชอบรถที่ต้องบอกว่านั่งสบายนะครับสนุกลุกนั่งสบายต้องรุ่นนี้เลยนะ Honda c ซ v อีนะครับวันนี้ทอโต้จัดให้นะผมซื้อก็มา2คันนะครับวันนี้เป็นตัวสีขาวและสีดำนะครับทั้งสองคันเป็นรุ่นเดียวกันนะทั้งสองคันนี้คือ Honda c ซ v 2.4 EL นะครับ AWD นะเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินเลยนะครับมีให้เลือก2สีนะครับเดี๋ยวทะเบียนคันนี้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับสาวกท่านไหนที่ต้องการตัว CRV เนาะเดี๋ยวผมไปดูรอบๆก่อนนะครับรถทุกคันนะครับการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับมีสีขาวมุกนะแล้วก็สีดําเงานะครับผมบอกเลยว่าหล่อทั้งคู่หล่อทั้งคู่นะครับจริงๆมี c s i อีกคันหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เลื่อนลงมาเดี๋ยวเอาขอแค่2คันนี้ก่อนนะเพราะว่าเป็นฮอนด้าเหมือนกันนะครับคันซ้ายมือนะครับเป็น Honda CRV 2.4 EL AWD นะเป็นตัวท็อปสุดเครื่องเบนซินเลขไมล์เจ็ดหมื่น นะคันสีขาวราคาเสนอขาย859,000 0บาทนะ9 5 9นะไม่70,000คันสีดำนะราคาเสนอขาย830,000,000บาท830,000,000บาทนะคันนี้เลือกไม่ห4 1 0 0 0นะผมบอกเลยว่ารถสวยทั้งคู่รถสวยทั้งคู่นะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งสีดำก่อนแล้วกันเนาะนะคันนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะฮะไฟหน้าเป็นฟูลเซตฟูล l l d ดนะพร้อมเดย์ทาน์บันนิงไลท์นะครไฟตัดหมอก นะเป็นหลอดไส้นะแต่ตัวระบบฝองสว่างด้านหน้าเป็น l e d เต็มระบบนะครับชุดกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัดกับสีดำกลอสไฮแบ็คนั่นเองนะครับตัวรถนะทั้งสองคันรับประกันโรครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะดูชุดสีของสีดำเป็นยงใหม่ไหมครับใหม่มากรถคันนี้ไม่ได้เก็บงานคันสีขาวก็ไม่ได้เก็บงานคือซื้อเข้ามาสภาพนี้เลยนะรถสวยๆแบบนี้แต่สำหรับใครที่ต้องการตัวรถ SUV นะไปได้ทุกพื้นผิวถนนนะแล้วก็ ขับสบายพวงมลาลัยเบาเบาไฟฟ้าคู่นะนุ่มๆน,นะไปแบบไปได้ทุกที่จริงนะขึ้นปงขึ้นป่าลุยคงลุยเขาได้สบายเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อแบบ all wheel drive อยู่แล้วนะเป็น AWD นั่นเองนะของเครื่องยนต์เป็นซินนะครับเซอร์วิชมนี้มีเป็นซินแลดีเซลนะมีทั้ง5ที่นั่ง7็ที่นั่งแต่ถ้า2คันนี้เป็น7ที่นั่งทั้งคู่นะเป็น7ที่นั่งทั้งคู่นะครับล้อเป็นตรงรุ่นเลยนะหกการใบพัดนะดิสเบรกสล้อนะครับคันนี้ก็รันตุยัง มิชลินอัน,นอยางมิชลินปี2020นะครับพร้อมชุดโกล,ล้อชุดคิ้วสีดำนะแล้วก็สีดำเดิมแบบนี้นะครับข้างประตก็จะเป็นแปะสีดำแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับอันนี้คือสไตล์ของ CRV เนาะนะนะชมนี้จะไม่มีบันไดนะไม่มีบันไดด้านข้างนะแต่ว่าติดเพิ่มได้นะครับเป็นเอเซอร์รีหรือออปชั่นเสริมนะติดเพิ่มได้ถ้าลูกค้าต้องการเนาะนะครับดิสเบรกซีล้อล้อสวยๆแบบนี้นะครับนะคันนี้ยางน่าจะเสื่อม เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็คันสีดาเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้1ชุดนะครับนะบตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมีพร้อมเลนวอทมาให้ด้วยนะมีเลนวอทมาให้นะครับก็ตัวกล้องที่อยู่้ต้ลา่างนี้นะครับนะกร,ระจกทุกบานฮอนด้าแท้เดิมหมดนะกระจกทุกบานฮอนด้าแท้เดิมภาษีอันนี้ต่อแล้วนะยังไม่ได้เปลี่ยนนะมันขาดมังกราเราต่อให้เรียบร้อยละรถทุกคันนะครับโอนชื่อเข้าบริษัททอโต้หมดเรียบร้อยนะครับไม่มีโอนร้อยถ้าไม่ใช่รถบ้านนะครับ ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะเบอร์80นะสวยๆเลยตรงนี้เป็น SUV น่าใช้งานมากๆนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับชุดแต่งด้านล่างของเขาเนี่ยทั้งคันเลยนะของ CRV ต้องบอกว่ามาทั้งคันจริงๆด้านหลังฝังเซ็นเซอร์มาให้2จุดมาพร้อมกล้องถอยอีกนะครับดิสเบรกนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะยางมิชลิน2 3 5 6 0 R18 นะมันเป็นยาง SUV ตรงรุ่นนะพวกนี้เป็นยาง SUV ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับนะไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะสำหรับ,บตัวนี้เนาะ เป็นโคมแบบว่าเป็น led ไม่มีน้ําเข้าไม่มีแตกนะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้สัปดาห์เลยนะครับคันสีขาวจะมาหลังคันสีดำคันสีดำจะเข้ามาก่อนนะครับราคาดิฟกันอยู่20,000คันนี้ไม่หน่0 0 0อ่ะ1 000, 1ึ0 0 0ขาย8,39คันสีขาวไม่70,000นิดนิด,นดขาย8,59นะก็ถ้าเลือกก็ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเลือกคันไหนนะทุกคนก็ต้องเลือกสีขาวแต่มีหลายท่านที่ชอบตัวสีดำ เพราะว่าเซลวีถีดำค่อนข้างหาย,ยากพอสมควรน,นะครับนี่โลโก้ awd อยู่ครบนะครับโลโก้ i v t e c อยู่ครบอันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะมาพร้อมกล้องมาพร้อมทุกอย่างเป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่นะครับเป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่นะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้ามีกันดนีบนะครับตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งทั้งคู่นะร,รถสวยๆนะเดี๋ยวเราปรับสภาพทำสปาให้ใหม่เนียนกริปแน่นอนนะครับตัวบอกเป็นสีดำนะทุกซีดเลยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นแถว3นะบอกแถวสาม นะครับอ่ะมองเห็นไหมอันนี้บอที3เป็นแบบนี้นะนั่งได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวบาอ CRV เนี่ยแถวเนี้ยมันสไลด์ไปข้างหน้าได้นะเพียงแค่ว่าเนี้ยเราสไลด์กลับมาเยอะเกินนะครับนั่งได้สบายถ้าไม่นั่งก็สามารถพับเก็บได้นะครับแล้วก็ดูตัวโครงสร้างนะครับหลังคานะครับเดิมนะเดิมกริปนะแล้วดูหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะคันนี้ป่าท้ายเดิมไม่เคยแกะไม่เคยตั้งนะครับ รถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับนึกถึงได้เลยนะ0 6 2 6 4 0 7 7 7 6นะครับกับผมเนี่ยคอโต้นะครับรถสวยๆเนียนๆนะใครต้องการตัว CRV ไว้ใช้งานนะครับรีบติดต่อโทรเข้ามาสอบถามกันได้ว่าคันนี้อยู่ไหมยอยู่ไหมนะครับจริงๆตัวคลิปวิดีโอเนี่ยผมลงไว้หลายที่เหมือนกันนะ Facebook YouTube TikTok นะฮะนะครับ,นะรบก็จะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวแล้วแต่ไปแต่คลิปที่ละเอียดจะอยู่ใน YouTube ทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับเนี่ยเห็นรอยอาร์คไหม เดิมป่าท้ายไฟฟ้ามีการหนีบ839,000บาทนะครับกับ h o n d a c เ v คันนี้นะผมบอกเลยว่าสีสวยมากสีสวยมากจริงๆนะดูนะแผงประตูเป็นไงไหม่กริปพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับพุ่มด้วยหนังสลับลายไม้นะครับประตรงประตูเดิมหมดนะครับดูเม็ดอาร์คนะคไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับไม่เคยชนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราขัดปรับสภาพทําตปาให้ผมบอกเลยว่าน้องป้ายแดงยังอาย น้องป้ายแดงยังอายนะกระจกออโต้สี่บานนะครับมีลายไม้นะที่แผงมือเปิดแล้วก็มีทวิตเตอร์มาให้นะชุดเครื่องเสียงก็ต้องบอกว่าเสียงดีนะสำหรับฮอนดา Honda. นะเสียงดีนะกระจกแท้นะกระจกแท้ฮอนดานะครับภายใน TRV ผมบอกเลยว่าเย็นทั้งคันมีแอร์ตอนหน้าแอร์ตอนกลางแอร์ตอนหลังบนหลังคาอีกนะ้าไม่รู้จะเย็นไปไหนนะคันนี้นะ้ำเบาภายในเป็นสีดำนะครับสำหรับตัวเบาะนั่งแถวสองเนะนี่ยเบาะตัวเนี้ยมันสไลด์ได้เห็นปะ ผมสไลด์ถอยหลังไปเยอะนะมันเลยดูข้างหลังแคบแต่จริงๆแล้ว c r v ถือว่าเป็น SUV ที่นั่งได้7คนนะครับแต่ว่าถ้าคนสูง1 8 0 9แ 80, 90, หรือคนอ้วนก็ไม่ควรเข้าไปนั่งข้างในนะนะครับแล้วก็จะบอกว่านั่งไม่ได้แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องดูสรีละคนนั่งด้วยนะตัวเบาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสีดําสวยๆนะพร้อมที่วางแขนให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาไม่มีชีคขาดโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับประตูนะเด,ดี๋ยวดูสติกเกอร์เดิมนะเดีด๋ยวดึงให้ดู ทันนี้คือรถเดิมๆไม่เคยทําสีข้างในเห็นไหมครับมีตัวขี้เพราะว่าพวกโครงรถอะกระดเขาเรียกกระดองอะเขาหนีบหมดเลยแล้วเขาจุ่มนะหนีบขึ้นแล้วพ่นอย่างนี้นะครับนะถ้ารถเคยเคลมสีข้างในตรงนี้มันจะไม่มีนะแล้วดูเม็ดอาร์ตนะครับชัดเจนเนาะคันนี้ไม่เคยกระทบนะครับไม่เคยทําสีแน่นอนนะครับถือว่าเป็นรถหน่วยงานปกปตะจาการที่สวยนะคันนี้เพราะว่าตัว เลขไมล์ถึงจะเป็น1นึ0 0 0สนสี่หมื่นะแต่ด้วยบอดี้ตัวรถและรถที่เป็นสีดําแบบนี้นะครับผมว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสําสำหรับใครที่ต้องการตัวรถ SUV แบบนี้นะครับระดับความสูงนะเบาะก็อยู่ประมาณหัวเข่าหัวเข่าถึงหน้าขาตรงนี้เวลาขึ้นลงมันจะสบายนะถ้ารถที่ต่าเวลาขึ้นลงเราต้องย่อหัวเข่าลงสำหรับใครที่ขยข้อไม่ค่อยดีนะก็เลือกเป็นรถประเภทนี้ไว้ใช้งานแล้วกันเนาะเพื่อระยะยาวจะได้สบายๆนะครับ มันก็มีให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซลแต่คันนี้คือเบนซินตัวท็อปเที่นั่งนะครับเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับกระจกแพ้เดิมทุกบานนะรฟิล์มเป็นของรามิน่านะฟิล์มเป็นของรามิน่าติดมาเรียบร้อยนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะมีเซ็นทรัลล็อก2ฝั่งซ้ายขวานะสามารถปรับล็อกประตูได้ทุกบานนะสำหรับประตูของ CRV 2ฝั่งมีเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะรถตั้ง2คันเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถเช่านะปดประจำการหน่วยงานมา3ปีปดนะรถเป็นปี19.20ทั้งจด่ นะเป็นปี2019จด20ทั้งคู่นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะสติกเกอร์เดิมครบนะผมบอกแล้วว่าจริงๆไม่ต้องดูก็ได้ในแถวนี้นะครับแต่เพื่อความสบายใจ F4 ผมดึงให้ดูเป็นไงครับใหม่ไหมครับใหม่ไหมครับนะคือไม่ค่อยอยากดึงบ่อยนะเอาจิงๆเพราะว่าพอดึงแล้วยางพอมันได้หลุดแล้วเดี๋ยวพอมันจะหลวมอย่างเงี้ยแล้วพอลูกค้ามาดูรถ เพาะว่าจะหาว่าประมาณว่ารถเก็บงานสีมาหรือเปล่าทำไมยางไม่แน่นอะไรอย่างนี้นะครับหลายท่านก็เอา 3M ติดนะครับแล้วก็ด้านหน้านะโครงสร้างนะครับเป็นเ็ดอาร์คไหมครับครบถ้วนนะทุกเม็ดนะครับรถไม่มีกระทบนะครับคันนี้รถไม่มีกระทบนะครับราคาเสนอขาย8ปดแ0 0สามหมบาทสำหรับซีอวีเบนซินหน้าจอตรงกลางเป็นจอทัชสก,กรีนขนาดใหญ่แอร์ Air, เป็นระบบดูโอโซนนะครับ ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติไฟฟ้ T, าน e ะครับ CVT โหมดประหยัดน้ำมันอีคอนโหมดแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับมีให้ครบหมดเลยนะไวเลิศชงไวเลิชาร์จเฮดดีมไอวีให้ครบนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์นะจะมีแอร์แบบนี้ด้านหลังนะเป็นแอร์อย่างนี้มีทั้งสองคันนะมีทั้งสองคันคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับแปดสามเก้านะสีดํานะครับแปดสามเก้าสีดำนะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ทีแรงก่อนนะครับเผมให้ดูเลขไมล์ทีแรง ดูแจสมาร์ทเคเลดสองดอกครบนะคันนี้แปดสามเก้านะดูพวงมลาลัยเป็นพูงมัลติฟังก์ชันนะครับมีล็อกความเร็วคูซอนโทนนะครับแล้วก็มีตัวที่เปิดเปิดเลนวอทนะครับปกติเลนวอทมันจะขึ้นตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะดูหน้าปัดเลนไหมใช้ได้ทุกจุดนะเลขมาอยู่ที่หนะึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบกิโลนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟหน้าเปิดปิดออโต้ในปกติเลนวอทมันจะขึ้นตอนผมเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูปนั้น นะครับไปเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเราไม่เปิดเราสามารถกดตรงปลายนะกดได้เลยนะใช้งานได้เหมือนกันนะครับเนาะคันนี้รถสวยๆนะโครงสร้างตัวรถเดิมนะใครอยากดูคลิปเต็มมีรายละเอียดพร้อมทั้งสองคันนะเอานี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะสีดำนะแปดสามเ้านะครับแล้วก็พันซ้ายมือเป็นสีขาวนะครับคันนี้เลขไม่เจ็ดหมื่นนิดๆเลขไม่เจ็ดหมื่นนิดๆน,น,นะรถปี18ตัว19เหมือนกันนะครับเป็นตัว2.4งจุอนะครับ AWD นะ ขับเคลื่อน4้อแบบเอายูด้นะครับระบบสองสว่งางหน้าก็จะเป็น Full LED เป็น Full LED นะครับโคมสวยๆใสๆไม่มีแตกนะสำหรับ Honda ตัวนี้นะครับถือว่าคือจริงๆแล้วถ้าใครไม่ได้ชอบพวกรถ PPV ขนาดใหญ่อ,อย่างเช่น Panjero Fortuner u x นะครับ CRV ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยไล่กันได้เลยราคาไล่กันได้เลยก็มี7 8แสนขึ้นไปนะครับ อนนี้ถือว่าขายถูกในท้องตลาดม้กงเล่าลนะ859,000บาทแล้วลดเลขมา70,000ป้ายแดงมือเดียวนะครับนะรถสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้ยางเบิกใหม่คันนี้เป็นยางปี23เป็นกูตเอสยูวีตรงรุ่นนะครับปี23กูต์เอสยูวีตรงรุ่นนะครับโป่งด้านข้างก็จะแปะเหมือนคันสีดำเรียบร้อยนะครับมีตัดโครเมียมทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับกระจกติดฟิล์มคันนี้เบอร์60นะเพราะว่ามองแล้วมันทะลุ มองแล้วมันทะลุได้นะเบอร์60นะแต่ผมไม่ดูเต็มเตมตัวรถนะนะครับนี่นะสีสวยไหมครับทั้งสีขาวทั้งสีดำรถเนียนกริปนะมองตกแสงกระทบได้เลยนะบริษัททอโต้นะครับ,บ,รทโทโต,รบตั้งอยู่รงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับถ้าใครเดินทางมาก็ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยได้เนะตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้นะครับไฟท้ายเหมือนเดิมนะเป็น r V D นะมีแค่ไฟถอยอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้นะเป็น R V D ทั้งหมด นะหลังพงหลังคาไม่มีลอกนะเสาวิทยุแบบคีบฉลามทั้งสองคันนะับแล้วก็โลโก้ด้านท้ายนะครับเป็น AWD แบบนี้นะเป็น AWD แบบนี้เครื่องยนต์ i-VTEC นะ AWD เครื่องยนต์ i-VTEC CV หนละัคันนี้ไม่มีเซนเซอร์คันดำมีเซนเซอร์2จุดคันดำมีเซนเซอร์2จุดคันนี้ไม่มีเซนเซอร์นะจริงๆมีกล้องก็เพียงพอแล้วเนาะสำหรับรถสมัยใหม่นะนะ่นะเซนเซอร์จำเป็นไหมก็จำเป็นนะจำเป็นบ้าง แล้วแต่ความถนัดความเคยชินแล้วกันบางทีเซนเซอร์ดังมากๆผมเขาก็กลัวทั้งที่จริงไม่มีอะไรเลยนะครับจะเปิดด้านท้ายให้ดูนะกระจกบานหลังไล่ฟ้ากระจกคอนด้าแท้เดิมนะครับโครงสร้างตัวรถต้องบอกว่าตัว CR-V เนี่ยช่วงล่างดีช่วงล่างดีงงดนะเฟิร์มเฟมนิดนึงนะครับหรือถ้าใครอยากให้มันแข็งก็ก็ไปปรับแต่งเอาได้แล้วพวกตัวกระบ,บอกชกนะเป็นเจที่นั่งเหมือนกันตัวบาะเป็นสีดํา นะครับโครงสร้างตัวรถแน่นอนนะครับเรารับประกันตลอดอยย่การใช้งานรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย1ปีถึงเป็นรถขับ2อขับ4แลเราก็รับประกัน1ปีเช่นกันนะครับดูโครงสร้างหลังคานะครับโครงสร้างหลังคาต่างๆนะครับพวกเม็ดองเม็ดอาร์คเป็นไงครับครบแล้วก็นี่หัวน็อตไม่มีขยับนะครับทั้ง2ตัวนะอันนี้มันเป็นขาตั้งฝาท้ายนะครับขาตั้งฝาท้ายที่ให้ดูเพราะว่าถ้าเกิดรถมันเคยแกะฝาท้ายหรือเคยซ่อมเคยเปลี่ยนน็อตของตัวนี้ต้องเคยถอดนะครับน้อยช่างที่เขาจะเคาะ ทั้งฝาที่ติดอยู่ไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขามันจะไม่เท่ากันนะครับนี่นะมวเนาะน,นะครับคบๆเนียนๆแบบนี้นะครับคันนี้ก็แสดงให้เห็นได้ว่าฝาท้ายไม่เคยแก่เหมือนกันฝาท้ายไม่เคยแก่เหมือนกันนะครับรถสวย8ปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับเซ V คันนี้เนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับก็รายละเอียดดีเทลประมาณนี้นะครับตัวบอกภายในเป็นสีดําเหมือนคันสีดําเลยเหมือนกันประตูเป็นสีดํามุมวยหนังตัดลายไม้นะครับ ชุดแอร์3โซนเหมือนกันนัานหน้ากลางหลังนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นสีดําแบบนี้สวยๆแล้วก็โครงสร้างตัวรถด,ด้านข้างสติกเกอร์อยู่สีไม่เคยทําแน่นอนนี่เป็นไงเป๊ะนะครับดูนะเม้นอาร์คแนวรอยคีดต่างๆเดิมครบหมดนะครับรถนะไม่เคยปัดไม่เคยกิ้งไม่เคยกระแทกนะครับนะรถสวยรถสวยคันนี้8,59,000บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ อ๋อสำหรับคครที่ต้องการตัวรถ SUV นะดูหลนะดูราคาเป็นไงสวยไหมครับเป็นอาครบเลยนะคันนี้เป็นอาครบนะครับแล้วก็แอร์เหมือนกันมีแอร์บนหลังคาให้เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอน CRV แล้วคือตัวรถมันไม่ได้ใหญ่เทอทะคือทุกๆพื้นที่ของรถคันนี้ใช้งานใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับถ้าเราอยากขนของเยอะเราพับบาะแล้วเราสไลด์ไปข้างหน้าพับบาะหลังลงกว้าง นะจะขนอะไรก็ได้นะแต่จะซ่าเป็นพวกที่นอนอะไรพวกนี้ไม่ได้นะนะครับตู้เย็นบางตู้ยังใส่ได้นะถ้าไม่ได้ยาวมากนะครับถือว่าสมบูรณ์เนาะคันนี้นะครับแปดแสนห้าหมื่นก็าพันบาทนะครับสำหรับตัว CRV คันนี้เลขไม่เจ็ดหมื่นคันนี้เลขไม่เจ็ดหมื่นอ๋อแล้วคันนี้ที่ต่างไปอีกอย่างหนึ่งกับคันสีดาคือคันนี้มีพรมของแบ็คไลน์มาให้นะเป็นพรมแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเข้ารูปและสวยแนละ้วดูหรูดูแพงอันนี้เราให้ติดรถไปเลย เราจัดให้ติดรถไปเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะแล้วก็ตัวเบาะของคันสีขาวฝั่งนี้จะไม่มีคนนั่งนะจะเห็นได้เลยว่ามันจะไม่ค่อยมีรอยยับนะครับจะมันจะมีรอยแค่ฝั่งรุฝั่งเดียวนะสำหรับเรื่องการใช้งานนะครับรถปี19.20เหมือนกันนะครับุมมลลายเป็นฟูลมัลติฟัง์ชันเหมือนกันหน้าจอทัชสกรีนมีเลนวอตนะแอร์ดูอัลโซนนะมีอีโค o โหมดเบรกือฟฟ้าออโต้เบรออกโรมีให้ครบ นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเดือนไม้คันนี้นะครับจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาคันสีขาวหรือคันสีดำนะครับผมบอกเลยว่าสวยทั้งคู่สวยทั้งคู่มันกินกันไม่ลงมันกินกันไม่ลงสำหรับตัว CRV นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อกุญแจทั้งสองคันเป็นสมาร์ทที์เลืทั้งคู่นะคันสีขาวตัวบอกก็จะมีผ่านการใช้งานมาประมาณหนึ่งไมล7เจ็ดหมื่นไม่ขาดนะแต่ว่าก็เป็นรอยการใช้งานนะครับนะรบตรงนี้ก็ ที่เปิดเลนวอทหรือว่าจะเปิดไฟเลี้ยวก็ได้แต่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฟูดคอนโพลมีให้นะครับระบบเกียร์เป็นแบบนี้ USB power outlet นะครับ HDMI มีให้หมดนะครับแล้วก็นี่ผมไม่ได้สตาร์ทนะผมแค่เปิดสวิตช์เฉยๆนะครับหน้าปัดเลนมาจะเป็นดิจิตอลทังนี้นะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะเลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสามกิโลนะครับคันนี้คือ Honda CRV นะ2.4 ELAWD นะครับเดี๋ยวเราล้างปรับสภาพทำสปานะครับแล้วผมบอกเลยว่ามาทูรถทดลองขับได้เลยนะครับกับผมเนสทอโต้นะครับรถสวยทั้งคู่รถสวยทั้งคู่จริงๆนะรถสวยทั้งคู่นะครับใครสนใจซ้ายหรือขวาก็ติดต่อเข้ามานะครับคันซ้ายสีขาวไม่เจ็ดหมื่นแล้วครับแปดห้าเก้าันสีดำไม่หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันและราคาแปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับ